มุมกาแฟเช้านี้ก็เป็นสวนแขวนของน้าเล็กนะนี่ สวนไม้แขวนสวยๆมาอัปเดตให้ดูว่ายังอยู่ดีกันหรือเปล่าที่น้าเล็กทำไปนะไม่ใช่ทำโชว์วันแรกแล้วก็ มาถึงวันหลังก็ ไม้ตายหมด นะ ก็มาอัปเดตให้ดูนะว่ามันก้าวหน้ายังไงไม้เราอยู่ได้ดีไหม
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับเช้านี้ก็ เป็นเช้าวันอาทิตย์นะก็ถือว่าวันสุดท้ายของการหยุดยาวนะที่หลายๆคน เดินทางแล้วก็ต้องเดินทางกลับกันวันนี้ ก็ ขอให้เดินทางกันปลอดภัยนะ ก็มีเรื่องเป็นห่วงหลายๆคนนะ ที่ ติดโควิด นะ ติดโควิดแต่ว่า ยังเดินทางกันนะ หรือว่าคือเดินทางมันอาจจะเป็นเรื่องปกติเพราะว่า อาจจะกลับบ้านหรือกลับไปหรือไปโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ แต่ว่า มีอีกส่วนหนึ่งที่ ติดโควิดแล้วก็ยัง ไป ดื่มสุราอะไรอย่างเงี้ยนะ พอเกิดอุบัติเหตุ มันเดือดร้อนกันหมดฮะ ทั้งกู้ภัยทั้ง เจ้าหน้าที่พยาบาลทั้งแพทย์ทั้งโอ้โห มันเป็นคนเสียมาให้เยอะเลยนะ ทำให้ บุคลากรทางการแพทย์เนี่ย ติดโควิด แล้วทำให้ประสิทธิภาพในการรักษา อุบัติเหตุฉุกเฉินต่างๆเนี่ย ลดลงเยอะเลย นะก็อยากจะฝากเตือนนะว่าใครที่ มีปัญหาเรื่องโควิดติดโควิดอะไรเงี้ย กักตัวเถอะครับนะ เดินทางเท่าที่จำเป็นว่าเออไปโรงพยาบาลหรืออะไรเงี้ย นอกนั้นก็ควรจะอยู่กับบ้านนะกักตัวไว้ คือเราเดินทางเนี่ย เราไม่รู้หรอกว่ามันจะเกิดอุบัติเหตุหรือเปล่าแต่ถ้าเมื่อมันเกิดมาเนี่ยผลเสียมันเกิดเยอะเลยนะ เจ้าหน้าที่พยาบาลแพทย์กู้ภัยโอ้โหคนรอบข้าง เป็นกันหมดนะ ก็เหมือนกับน้าเล็กเนี่ย ที่ <laughs> เป็นโควิดมาก็เพราะว่า ผู้ป่วยฉุกเฉินนี่แหละฮะนะ คือ เกิดเหตุแล้วเขาโวยวายมันก็ทำให้การฟุ้งกระจายของเชื้อโรคเนี่ยมันก็เต็มห้องไปหมดละ เคสนั้นปรากฏว่า เจ้าที่พยาบาล ติดกันเพียบหมอติดกันเพียบ นะไปที่หอผู้ป่วยหอผู้ป่วยก็ เกิด นะ เตียงข้างเคียงก็ติดด้วย นะ นี่แหละการโวยวายบางทีมันก็ฟุ้งกระจายอ่ะนะ แล้วไปห้องผ่าตัดเจ้าที่ห้องผ่าตัดก็ติดด้วยเนี่ย มันส่งผลอะไรที่แบบเยอะแยะมากมายเลยนะเพราะฉะนั้น ใครที่เป็นนะก็ขอร้องว่า เรา อยู่รักษาตัวที่บ้านเถอะกักตัวที่บ้านเถอะ ให้ขีดเดียวก่อนค่อยเดินทางค่อยไปไหนมาไหนนะ หรือเพื่อให้แน่ใจก็ ให้เลยห้าวันนะนะ ไม่ใช่ว่าเป็นวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้เดินทางหรือว่าไปเที่ยวไป มันก็ทำให้ โรคของเราเนี่ย กระจุยกระจายกันไปหมดเลยนะ แผ่กระจายอย่างรวดเร็ว คุณเป็นหนึ่งคนไปแพร่กระจายเป็นสิบแล้วจากสิบก็เป็นร้อยไปเรื่อย นะ เพราะนั้นเราต้องช่วยๆกันฮะนะ น้าเล็กก็ขอเป็นสื่อนะใครที่มาจิบกาแฟกับน้าเล็กเนี่ยก็ขอเป็นสื่อ ส่งผ่านนะ จากตัวแทนของ บุคลากรทางการแพทย์ อ่ะไปเดี๋ยวชมต้นไม้กันดีกว่า ต้นไม้ของน้าเล็กที่ ปลูกไว้นะดูจากชั้นล่างก่อน ตระกูลออมอยู่ข้างล่าง ตัวนี้ออมนาคที่ซื้อมา ยี่สิบบาทแล้วมั้งฮะ ไม่ใช่เล็กลงนะเนี่ยกอใหญ่นะฮะน้าเล็กตัดไป ประมาณสามเที่ยวแล้วเอาไปขยายนะ ตัวนี้ออมเงินออมเงินออมทอง ตัวนี้ออมชมพูออมชมพูก็เดี๋ยวรออีกนิดหนึ่งก็จะ ตัดแต่งแล้วนะ ตัด ขยาย ส่วนตัวนี้ ออมลายกระหนกนะ ก็ยังอยู่ดี นี่มาชั้นนี้ สวยๆใบใหญ่ๆเลยฮะนี่ สวยงามมากๆเลย ผีเสื้อราตรีหรือว่าปีกผีเสื้อ นี่ใบใหญ่มากเนี่ย ให้ดู เต็มฝ่ามือน้าเล็กเลย เนี่ยโดนแสงยามเช้าเนี่ยเขาชอบเลย สังเคราะห์แสงได้เลยฮะ ตัวนี้ก็ เปปเปอร์หยกนะเปปเปอร์หยกก็ พร้อมที่จะ ตัดขยายแล้วนะ เดี๋ยวนั้นเลยก็ ก็คงต้อง ตัดขยายเพิ่มเติมเรื่อยๆนะก็เป็นความสุขนะมีไม้ให้เรา เล่นอย่างเงี้ยสนุกฮะสนุกมาก ตัวนี้ก็เศรษฐีเรือนกลาง ก็ยังอยู่ได้ มาชั้นบน ก็เศรษฐีเรือนนอกเศรษฐีเรือนกลางนะ นะก็ปลูกกันไปตามไอเดียนะมันก็เกิดมันก็อยู่ได้ก็โอเค นะ นี่ก็เหมือนกัน เศรษฐีเรือนนอกเศรษฐีเรือนกลาง เนี่ยใบใหญ่ๆสวยๆเลย ไอ้นี้ ปีกผีเสื้อนะ ก็ใส่ไปก่อนฮะนะถ้ามีอะไรที่มันแปลกๆใหม่ๆเราก็สามารถที่จะเอามาจัดใหม่ได้ นี่แหละสวนแขวนของน้าเล็กก็จะเป็นแบบนี้ เรามีความสุขอยู่กับต้นไม้นะ มันต้นไม้นี่ให้อะไรเราเยอะเลยนะ ให้ความสงบนะให้ไอเดียต่างๆนะ แม้กระทั่งให้ออกซิเจนแก่เรานะ มันเพลิดเพลินฮะนะเดินเข้าสวนต้นไม้แล้วรู้สึกว่าเพลิดเพลินมากๆเลย เราเห็นต้นไม้เราเจริญเติบโตเนี่ยเรามีความสุข เห็นคนอื่นชื่นชม ของเราเราก็มีความสุข นะคนเราบางทีก็ชอบอวดเหมือนกันนะ ธรรมดา มีของดีๆก็อยากจะอวด นะ คนขอก็ให้นะคนซื้อก็แบ่งปันกันไปนะ นี่แหละ ความสุขของ น้าเล็กที่อยู่ตรงนี้ เพราะว่าการเลี้ยงพวกนี้ก็ต้องใช้เวลาใช้การทุ่มเทนะใช้ จิตใจที่ รักทนุถนอมอย่างดีนะ เพราะฉะนั้นคุณค่าของไม้ของน้าเล็กเนี่ย ทุกต้นนะมีค่าจริงๆอ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้น้าเล็กก็เก็บบรรยากาศของสวนแขวนของน้าเล็กมาฝากกันนะพร้อมกับเรื่องราวดีๆนะมาแบ่งปันกัน นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมน้าเล็กกิตนัยชาแนลสวัสดีครับ